กินเหรอ เหรอ
ไม่ใช่หนูร้องเพลงหนูตั้งชื่อให้มันว่าไอหมีดำ
เอาเหรอ ไอหมีดำข้าวหอมบอกว่าไอหมีดำได้
หมี หมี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 
ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องดู อ่ะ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 สายพันธุ์เดียวกันนะเนี่ย
มันกัดไหมอ่ะ
บอหมาหยุย ตัวนี้มันเหมือนมันมันเหมือนมันจะไม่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 ดุเหมือนไอออโต้นะไอออโต้น่ะทั้งอ้วนทั้งใหญ่ทั้งดุแต่ตัวแต่ไอหมีดำเนี่ยมันไม่ดุนะข้าวหอมบอกว่าหมูหมีดำ
มันน่ารักมากเลยมันน่ารักมาก
มันก็อยากหยอกคนนั่นแหละ เห็นเบิ่งพี่น้องขออภัยหลายๆอันไปหดต้นไม้โอ้ย
น่าอันเยอะเยอะ
โอ้โอ้ยังงับมือยายเด้นั่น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 สั่นตัวละตัวใดก็ได้ นั่น
มันไม่ค่อยดุเท่าไหร่
แน่แน่ แน่นี่ดูดูดูงับมือเรา
นะ เนี่ย
ฮะนะฮะนะฮะนะ ฮะนะตัวนี้ก็เอาอีกตัวนี้ก็เอาอีกตัวนี้ก็เอาอีกตัวดำนี่ก็เอาอีก
นั่น นั่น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  ไล่ไล่แม่มันมา
ดำอย่าไปดำหมีดำหมีดำอย่าไปลูกหมีดำอย่าไป
หนูแล้ว มีดำมีดำมันห่วงหัวมัน
ไปไปพามันไปเดินตรงนั้นนี่
มันห่วงหัว
พามันไปเดินเล่นสิมันจะเดินตามหนูไหม โอ้ขออภัยด้วยพี่น้องหมามันมาค้ำขาอย่าหอมหดผักบ้างเนี่ยขากับเบิ้งกับบ่ได้หมากับมากายขาคน หดผักพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะผักเฮา
นั่น นั่น
พูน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 
นั่น
สวนหนึ่ง
จุ๋ม
อู้อันนั้นเป็นเป็น
อุ้ยมันน่ารักที่สุดเลย
อ่า ฝั่งของ แตงโม
หมีมันไปแล้ว
เอาเดินตุ๊บอุ๊บตุ๊บอุ๊บไปอีกแล้วเดินตุ๊บอุ๊บตุ๊บอุ๊บไปแล้ว
อะจุกปึ๊กจุกปึ๊ก
อุ้มมาลูกอุ้มมันมา
ปึ๊กอะจุกปึ๊ก
<laughs> มาเล่นมาเล่นอันมาเล่นรอบค่ำเนาะมาเล่นรอบค่ำเดี๋ยวก็ ให้เอาจักสามนาที อันพอดีหอมมันเกิดล่ะพี่น้องไหนลูกไหน อุ้ยอุ้ยเอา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 อุ้มดีๆอุ้มดีๆ
อุ้ยอุ้ย อุ้ม
อุ้มดีๆอุ้ยอุ้ยถือไว้ถือไว้เอาลงเอาลงพื้นเอาลงพื้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำลังกำลังปง กำลังปงขึ้นมาแล้ว
มันกัดแม่ไหม
ไม่กัดมันหยอกเฉยๆหมาน้อยเนาะมันก็ สนุกของมันไปนั่นแหละ
มันก็รักมันก็หลง
มันก็รัก อันนี้เขาเอาเบี้ยกะเพราด้วยนี่มาลง
ไหน
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันไหนกะเพราอ่ะโอ้อันนู้นอันนี้อันนี้มะเขือตัวนี้
ขี้
อันนี้มะเขือ อันนี้ผักชี ชีลาวนี่ไงชีลาว ชีลาวเอาไปออมไหมพี่น้องเอาไปออมออม
คนเก่ง
ออมเนื้องัวออมหมูออมหยังก็ได้เบิดได้นี่ผักชีลาวก็กำลังแตกกัน
ฮะ ฮะ อะจุย แม่
อันนี้ผักหอมนี่
หนูเจอคนขายติมด้วยไง
แมวหนูเป็นไข้ค่ะ เป็นไข้อยู่ค่ะ
แม่หนูลืมไปเลย
นี่ อันนี้เบี้ยพริก เบี้ยพริกนี่มะเขือ มะเขือต้นละห้าสิบบาท
ไม่มีคนดูแล
มะเขือ พันหยัก อุ้ยดกมากเลย <laughs> ดูดิ
แม่มันหา
เต็มเลยอ่ะเบี้ยพริกอ่ะ
มันมาหาแม่ เดี๋ยว
อย่าเดินเข้ามามันสิเหยียบขาอีละถอย เอานี่มันกลับมาเล่นน้ำเฮาจ้ะมันลงมาเล่น
หนุ่ยไอ้หนุ่ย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 อยู่ไปไหน
<laughs> เหมือนนอนเลย ได้มาใหม่อีกตัวหนึ่ง
อะ ฮะ อีกตัวหนึ่งหาย
ข้าวหอมได้มาใหม่อีกตัวหนึ่งพี่น้องดู
อีกตัวหนึ่งเขาเอาไปขายหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เป็นเบี้ยบักพริกเนาะ
ตัวนี้น่ารักกว่าเขาก็เลยเอาไปขายไหม
นี่นี่อันนี้เป็น อันนี้เป็นถั่ว
หรือเปล่า
กำลังจะขึ้นแล้ว
หนูน่ารักเกินไปหรือเปล่าไอ้ชู
กำลังกำลังจะแตกขึ้น
เกินไปหรือ
นี่ก็ผักบุ้ง
ไอ้ชูหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงหญ้าออกหน่อย เอาขี้ควายมาใส่เอาแบบ เอาแบบธรรมชาติเลยนะ
ไป
นี่มะเขือเทศด้วยนี่มะเขือเทศ หมี หมีอย่ามาเหยียบของยายนะ
มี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 
หมีอย่ามาเหยียบของยายนะ
มี
นั่นน่ะมันจะขึ้นมาพามันออกไปตรงนู้นลูกไป
มา
นั่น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 เหยียบน้ำพริกยายเหรอ
นั่น
น้องนนท์พามันไปนู่นลูก
นั่น
ข้าวหอมพาน้องไปนู่นเลย หมีหมีไปนู่นไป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 พี่ข้าวหอมอุ้มเอาข้างหลังมัน
ไม่เอามันกัดแม่
แน่หมาหมาหยอกกับว่าหมากัดเนาะ นี่ไหมอ้วนอ้วนพี่น้องเบิ้ง
อูนอูน
อย่าเหยียบผักฉันที่เธอ เอาเธอมากดปิดให้ฉันหน่อยฉันจะลงแล้ว